เส้นทางการต่อสู้นะคะ 8 ปีที่ผ่านมาวีนารู้เลยว่ามันไม่ง่าย แต่สิ่งที่ วีนาคิดอยู่เสมอก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเต็มที่แล้วก็ตั้งใจอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายแล้วมาถึงวันนี้วีนาคิดว่าวีนาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความเป็นนักสู้อ่ะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราได้มาตั้งแต่เกิด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้ แล้ววีนาก็ขอบคุณทุกคนที่สู้กับวีนามา วันนี้วีนากำลังจะเดินขึ้นเวทีที่สำคัญที่สุดในชีวิต วีนาก็อยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจ ถ้าเราประสบความสำเร็จ วีนาก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับวีนาแล้วก็ชาวนาวีด้วยค่ะ
บนดินนั้นก็มีดวงดาว ที่ส่องสกาวอยู่ไม่ไกล และตัวฉันคนหนึ่งที่ต้องการจะก้าวไป ฉันมั่นใจ ว่าคงไม่ยากเกิน เพราะฉัน
ก็อยากจะขอบคุณนะคะ แล้วก็ คืออยากจะขอบคุณจากใจเลยจริงๆ เพราะว่าวีนารู้สึกว่าสิ่งที่ชาวนาวีทำให้กับวีนาเนี่ย เป็นอะไรที่หา ที่เทียบไม่ได้เลย เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ทำให้วีนารู้สึกมีแรงกำลังที่จะลุกขึ้นมาสู้ในทุกๆวันทำทุกวันให้เต็มที่ แล้วก็วีนาบอกได้เลยว่าวีนาจะไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีชาวนาวี แล้ววีนาก็หวังว่าวันที่ 23 ที่จะถึงเนี้ยเราจะได้มาแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจไปด้วยกันค่ะ
อยากจะทำให้ความฝันเนี้ยที่ไม่ใช่แค่ความฝันของวีนาอย่างเดียว แต่ว่าเป็น ความฝันของแฟนคลับวีนาเหมือนกัน ของชาวนาวีที่เขาติดตามให้กำลังใจวีนามาตั้งแต่ปี 2018 จนถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นทุกก้าวทุกอย่างที่วีนาทำอ่ะวีนาจะนึกถึงเขาตลอด เพราะว่าเขาเป็นเหมือนหัวใจอีกดวงหนึ่งของวีนา
ครับ
ในทุกก้าวที่วีนาเดินไปอ่ะวีนาเอาหัวใจเขาไปด้วย แล้วก็ วีนาไม่สามารถที่จะแบบ ให้หัวใจดวงนั้นอ่ะมันโดนย่ำยีครั้งที่สี่ แน่นอนค่ะ
หากใครที่กำลังท้อแท้ให้มองวีนา หากใครที่กำลังล้มเหลวกับสิ่งที่ทำอยู่ ให้มองมาที่วีนา จงมีความหวังและพยายามให้ถึงที่สุด และจำไว้เสมอค่ะ The biggest winners are the one who get up and give it one more try. Listen to my voice, never give up. You are your own hero. Thank you.
ก็อยากจะขอบคุณทีม PD นะคะแล้วก็ทีมสระบุรีเลยทุกคนที่ตั้งใจเต็มที่วางแผนทุ่มเทตลอดนะคะไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรก็ตามตั้งแต่วีนามงมาสระบุรีเนี่ยไม่มีวันไหนเลยที่ PD ไม่เต็มที่แล้วก็ไม่มีวันไหนเลยที่ทีมไม่เต็มที่ก็อยากจะแบบขอบคุณจากใจนะคะแล้วก็สัญญากับทุกคนเลยว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็คว้าชัยชนะมาให้จังหวัดสระบุรีค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะการประกวดมันอาจจะไม่ได้มีตัววัดที่เป็นแน่ชัดและวีนารู้สึกว่าความสวยงามมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งแต่สิ่งที่วีนาทำได้แล้วก็ทำมาตลอดเนี่ยก็คือความเต็มที่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลงานที่ออกมาตอบโจทย์กับตรงนี้แล้วก็ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนแสดงความยินดีกับคนที่เป็นผู้ชนะ แล้ววีนาก็หวังว่าวีนาจะเป็นคนนั้นค่ะ
ด้วยตัวฉันเอง